สวัสดีคุณ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน คลิป reaction กันอีกเช่นเคยวันนี้อยู่กันใน The Skibidi War ร้อยเจ็ด Part วันจากช่อง Virlance นั่นเองนะครับผม คือบอกเลยว่าจักรวาลนี้ผมดูน้อยมากเลยค่ะจะงงๆหน่อยนะ <laughs> โอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย เอ้ยเนี่ยโถส้วมตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ยไอ้จ๋าต่อยไม่งเลยได้ปืนมาแล้ว ยิงมาเลยสวย ใช่ไม่รู้ใครนะ หืม อะไรตกอยู่อะ มีดเหรอมีดแดง แล้วมีเพลงด้วยมันจะติดลิขสิทธิ์ไหม หยุดสักครู่ครับ มีคำบรรยายด้วย โอเค เอาไป อุ้ย อ่ะ อุ้ย เปิดเนี่ยมึงเนี่ย อะไรอ่ะ จีแวนเหรอ นี่มัน Titan Speaker Man นะครับ ร่างไหนอะเนี่ยคุณพี่อัปเกรดมาแบบอืม มีเคียวด้วย เคียวคู่ใจ คาจีเหลี่ยม เออไม่มีอะไรครับ อ๋อน่าจะเป็นจีเหลี่ยมตัวจีแวนตัวปลอม เดี๋ยวพี่แกก็ไป อ๋อพี่ลาวสติกเกอร์ อะไรล่ะนี่ พี่ดาร์กเหรอไม่ใช่พี่ดาร์กพี่ไวท์สปิเกอร์แมนเหรอ สีก็เป็นสีนั้นอะเอ้ยไม่ อะไรเนี่ย Skibidi อ๋อสีเขียว อ๋อเป็นตัวโอ้ โหดเกินตากล้องแล้ว เอ้ยตัวอะไรเนี่ย Skibidi Toilet ตัวไหนอีก จัก มีออกมาแล้วนี่นั่น ฮะ Skibidi Toilet หัวเป็น สติกเกอร์ เฮ้ย ถอดหัวได้ด้วย หัวที่แท้จริง อุ้ย ชิ ล้มเลย จะต่อสู้ไปทำไม มันไร้ไปให้ผลสงครามวันนี้ไม่มีความหมาย อะไรจะอะไรมันจะอุ้ย เร็วเกิน เข้าร่วมกับเรา ในที่สุดคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ในการใช้ พลังที่แท้จริง ไม่อะฉันจะชนะ อุ้ย อุ้ย ตัดขามัน ตัดขามัน เอ้ย ไม่ตัดขาได้เสียบ เออ ไม่เป็นไรเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อู้ มาแล้วผมตัวอะไรอีกครับเนี่ย ฮะ อัพ อัพเกรดสปิก เกอร์ อัพเกรด Speaker Strider เหรอ Speaker Strider แน่นอนเลย อ้าวพิมพ์มิวแทนตัวนั้นมันหนีไปแล้ว เฮ้ยมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังด้วย โอเคนะครับผมสำหรับ ใน ร้อยเจ็ดนี้รู้สึกว่า อืม ผมงงๆนะ <laughs> แต่คนไม่เคยดูอะเนอะไม่แปลก ดำเนินการมาร้อยเจ็ด อี พี ประมาณห้าสิบกว่า อี พี เออ อืม เอามาถ่ายปกกันหน่อยดีกว่า ปกเราจะทำเป็น นี่ไงพอดีเป๊ะ โอ้ เป็นไปได้ยังไง โอเคนะผมสำหรับจักรวาลของคุณวาลันเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าจะเป็นยังไงต่อนะผมก็รอติดตามชมคลิป reaction ในอนาคตกันต่อนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นสรุปไล่ขึ้นมาเลยทีนี้เราจะได้รู้จักแต่ละตัวละครนะผมว่าเป็นยังไง โอเคสำหรับใน part นี้จะไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ครับ เจอกันใน part หน้า ไปแล้วครับ